โหสวัสดีครับผมชื่อไม้นะครับเปิดโรงสีเก่าๆอยู่ใกล้ๆตัวเมืองฟาร์มแสนสวยของคุณชื่ออะไรเหรอครับ ชื่อ Tm thai gamer โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวัสดีกูคือหุ่นไล่กาที่จะมาช่วยมึงทำงานเพราะกูเห็นมึงไม่ค่อยฉลาดกูเลยมาช่วยมึงอันแรกเนี่ยก็ให้มึงเกี่ยวข้าวนะนี่เกี่ยวแบบนี้ดูกูนะดูนะดูว่าทำตามนะอย่าง เมื่อมึงเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเนี่ยมึงก็ต้องปลูกข้าวด้วยนะอย่าลืมมึงอย่างโง่ละนี่ปลูกข้าวแบบนี้นะจำเอาไว้นะมึง เมื่อมึงปลูกข้าวเนี่ยมึงก็ต้องใช้เวลานะก่อนมันจะโตเนี่ยก็อาจจะนานหน่อยไม่ต้องรีบหน้าฟาร์มนี่มึงเล่นอยู่คนเดียวไม่มีใครมาแย่งมึงเกี่ยวข้าวหรอก มึงปลูกข้าวไปอันเดียวมันจะตอบแทนให้มึงถึง2อันเลยถือว่าเป็นผลตอบแทนที่ดีมากต่อไปเนี่ยก็ให้มึงมา renovate บ้านนะเพราะมึงไม่เคยโอ้ยอีเหี้ย เวลาจะพากเสียงเป็นหาอะไรชอบลิ้นพันวะ โอ้ดีมากๆเลยตอนแรกกูคิดว่ามึงจะโง่กว่านี้นะเนี่ยต่อไปให้มึงซื้อไก่มาเลี้ยงได้เลยซื้อไก่กันนะ นี่ก็จะเป็นคอกไก่โอ้ ไก่ตัวละ10 บาทเองถือว่าเป็นอะไรที่ถูกมากๆเลย ซื้อมาตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3โอ้โห กูซื้อมาก็หิวข้าวอยากจะแดกข้าวแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยเจ้าของเก่ามึงได้ให้อาหารมันไหมเนี่ยฮะเดี๋ยวกูจะแจ้งจับข้อหาทารุณกรรมสัตว์พวกนี้ เก็บไข่เก็บไข่ ให้อาหารด้วยอู้ level up เครื่องทำขนมปังข้าวโพดขนมปัง แล้วก็อะไรอีกวะอ่านไม่ทัน เลิศมากลองเปลี่ยนข้าวสาลีพวกนี้กลายเป็นขนมปังดีกว่าโอ้ย ลิ้นพันอีกแล้ว มาซื้อเครื่องทำขนมปังโชเดะเอ้ย โอ้ไม่ต้องสอนไม่ต้องสอนกูเล่นเป็นไม่ต้องเล่นเอ้ยเริ่มรำคาญแล้วกูเริ่มรำคาญแล้วเอ้ย เสร็จแล้วขนมปัง level up ได้เป็นเครื่องทำอาหาร เขาเรียกว่าอะไรเครื่องทำอาหารสัตว์ ต่อไปเนี่ยก็ให้มึงซื้อเครื่องทำอาหารสัตว์เลยนะซื้อกูซื้อแล้วมั้งมึงไม่ต้องบ่น โอ้โห1เพชรเหรอไม่ใช้อ่ะเปลืองไม่จำเป็น อะไรมึงให้กูซื้ออะไรอ๋อแปลงผักโอเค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  กูซื้อเสร็จแล้วกูซื้อเสร็จแล้ว ปลูกข้าวโพดเดี๋ยวเก็บไอ้พวกนี้ก่อน แล้วก็ปลูกข้าวโพดทั้งหมดเลย เจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ยใครมาโจรหรือเปล่า ทำไม อะไรเนี่ย กลิ่นหอมหอมมาจากที่นี่หรือเปล่าโอ้ฉันนี่มารยาทแย่จังฉันชื่อโจรนะโอ้โหหน้ามันหมามาก พอดีว่าฉันจะมาขอซื้อของแน่ซื้อไปเลยให้ อย่าได้ตังค์ร้อนตังค์ อุ้ยธุรกิจกำลังเติบโตไปได้สวยโอเคโอเคกูรู้แล้วกูรู้แล้วอ่ะ ต่อไปอุ้ยเครื่องทำอาหารสัตว์เสร็จแล้วอุ้ย level up อีกแล้วอะไรอะ อะไรมา เงี้ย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 โอ้ตีโค้งตีโค้งตีโค้งเงี้ยเงี้ยตีโค้งอีกรอบนึงเงี้ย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 กระบะซิ่งกระบะซิ่ง อ๋อเป็นแบบเหมือนส่งของอะไรอย่างเงี้ยเดลิเวอรี่ อ่ะไปส่งไข่2ฟองที่โรงเรียนอนุบาลนะไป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  เงี้ยอ๋อรถออกไปแล้วนะตอนนี้กระบะกำลังไปยังโรงเรียนอนุบาลโอเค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 กูรู้แล้วกูรู้แล้ว อ่ะระหว่างรอ โอ้โหกลับมาแล้วเหรอ เร็วจังเลย นี่โรงเรียนอนุบาลอยู่ประมาณหน้าปากซอยปะ <laughs> โอเค เรียบร้อย ดูสิเด็กๆวาดรูปมาให้มึงด้วยนะอีโง่โอ้ยโอ้ย level up อีกแล้วจะ up อะไรนักหนาโอ้ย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 โอ้โห สวัสดีครับผมเอาไอ้ห่ากูเอ้ยกูจะไม่ทันพากเลยไอ้ห่าลาก มา โอ้โหยินดีต้อนรับสู่เมืองของเกรกโอ้ยนี่กูเหมาหมดเลยกูรวยมากโอเคไปกลับบ้าน โอ้โห เลยพวกนี้เป็นอะไรเนี่ยตกใจอะไรกันโอ้ย ของก็ต้องใช้เวลาทำเป็นเกมที่ต้องใช้เวลาต้องใช้ความอดทนจริงๆเอามาขามหน่อย แล้วก็ข้าวโพด ปลูกแบบเป็นอย่างๆไปลูกแงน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 รีบกลับมานะอ้าวไม่ไปทางนั้นแล้วเหรอ <laughs> ไปทางนี้ แงนกลับมาแล้วโอ้โหเงิน10 บาทเยอะมากๆเลย เลเวล6แล้วได้เวลาเพิ่มน้องมอเข้ามาอ่ะน้องมอ อ่ะซื้อเข้ามาเลยตัวละ50โอ้โหแพงมากแล้วสัตว์แต่ละตัวที่กูซื้อนี่คือมึงไม่ได้แดกข้าวมาก่อนหรอมึงต้องหิวข้าวอยากจะแดกข้าวทุกรอบเลยโหเจ้าของเก่าได้ดูแลของมึงไหมเนี่ย โอเค วัวที่อิ่มแล้วจะให้น้ำนมส่งคุณค่าแก่คุณโอ้ยโอเคขี้เกียจเล่นแล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า